เอาละครับผมกราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็น เอส เอ็ม ยี่สิบ R Sm19 นะครับ เรามาย้อนกันนิดนึงว่าแต่ละทีมเนี่ยมีใครกันบ้างหลายคนลืมกันไปแล้ว บอร์นมัธเนี่ยอยู่ในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า แต่ตอนนี้ตกชั้นไปแล้วนะครับ ก็หลายคนลืมนะครับว่าแรมสเดลเนี่ยในอดีตเนี่ยอยู่กับบอร์นมัธนะครับ แล้วตอนนี้ก็คือมาเล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับ นี่ครับทางด้านอารอนแรมสเดลตอนนั้นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีคนนี้ด้วยนาตานาเก้ด้วยนะครับ ที่ตอนนี้ก็ค้าแข้งให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่นะครับแฮร์รี่วิลสันครับตอนนี้ค้าแข้งให้กับฟูลแลมแล้วก็คาร์ลโรบินสันตอนนี้อยู่กับทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับไปติดตามที่ทีมพวกเขาด้วยนะครับ ย้อนอดีตครับย้อนอดีต แล้วก็ตอนนี้ เอวานนิกาซี่ก็ยังอยู่เนาะ แล้วก็แจ็คกิลลิชตอนนี้ก็ค้าแข้งให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ไปติดตาม กันได้ผลงานของเขานะครับ เชลซีครับผม คาเรลบาโวครับหลายคนลืมแล้วบาโวในตอนนี้สี่สิบกว่าแล้วนะครับ ก็ย้ายออกไปแล้วหลายคนลืมนะครับ อ่าโทโมริด้วยนะครับ แล้วก็จะมี อ่าตามที่ท่านผู้ชมเห็นกันเลยนะครับ หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักชื่อนะครับ ชื่ออาจจะไม่คุ้นนะครับ นี่ครับวิลเลียมก็ยังอยู่ครับเปโดก็ยังอยู่โรดริเกสเปโดแล้วก็จะมีอ่าบิชยี่ด้วยนะครับ แล้วก็โอริเวชิลูซึ่งตอนนี้ก็ค้าแข้งให้กับ อ่าเอซีมิลานทางชิลูแล้วก็โทโมริเลยนะครับ เลสเตอร์ซิตี้ครับก็ไม่อาจจะไม่ได้มีใครเยอะมากนะครับ ก็จะมีเดนิเอลเกรย์ครับตอนนี้ค้าแข้งกับเอเวอร์ตันอยู่นะครับ คนนี้ผมจำไม่ได้นะเดนิเอลปาร์ตนะครับ แล้วก็เบนชิเวลตอนนี้ค้าแข้งให้กับทางด้านเชลซีอยู่นะครับ สำหรับฟลุกเนี่ยน่าจะไปเล่นที่ลีกบ้านเกิดนะครับ ต่อไปหงแดงลิเวอร์พูลครับ หลายคนลืมลอฟเลนตอนนี้เล่นเล่นให้กับ อาเซนิตปีเตอร์เซนเบิร์กแล้วนะครับเนธาเนลคลายก็ยังเล่นอยู่นะแต่จำทีมไม่ได้นะครับ จอร์จิโยบานาดุมตอนนี้เล่นให้กับปารีสอยู่นะครับ ส่วนน้องอาดัมลาลาน่าตอนนี้ค้าแข้งให้กับไบรตันครับผม ทุกผู้ชมครับในคลิปเนี่ยผมลืมแมนยูไปนะ ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้เกโร่ค้าแข้งกับอาบาร์เซโลนาอยู่นะครับ ดาบิดซินบาในลีกสเปนเช่นเดียวกันนะครับ แต่จำไม่ได้ ตอนนี้ลอซาเน่ค้าแข้งกับบาเยิร์นมิวนิกครับผม แล้วก็หลุยส์ฟานาดินโญก็ตอนนี้ก็จำไม่ได้อยู่ทีมไหนแล้ว โอตาเมนดี้ ยังเล่นให้กับทีมชาติอยู่นะครับ แต่ว่า เหมือนกับว่า จำไม่ได้แล้ว <laughs> อยู่ทีมอะไร ประมาณนี้ แล้วก็จะมีสเปอร์ครับ อ่า กูดไฟ อ่า โทบี้แอนเดเวเลล นะครับ ประมาณนี้ที่ที่ที่ ย้ายออกไปแล้ว อาร์แซนออริเย่นะครับ แล้วก็ ซิโซโกนะครับ ครับ แล้วก็จะมีเอริกลามิล่าอีกคนหนึ่งด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ตามที่ผมบอกไป อาแมนยูเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดนิดนึงก็คือจะมีอามาร์กอสโรโฮซึ่งตอนนี้ก็ไปเล่นในลีกนู่นแล้ว นะครับ แล้วก็จะมีแดนเจมด้วยของแมนยูว่าตอน สองพันสิบเก้า ซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ อาของแมนยูเราก็จะมีใครอีกไหมเนี่ยจำไม่ค่อยได้ละ แล้วก็จะมีอาเจตโตเซเบ้ตอนนี้ก็อยู่กับแอสตันวิลล่า นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถ้าชอบคลิปแบบนี้กันอีกนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วย อันนี้เดี๋ยวอาจจะมีแบบเล่นเป็นทีมด้วยนะ ลองติดตามกันนะครับ อาจจะมีเป็นทีมด้วย เพราะว่า ผมเนี่ยจะให้ย้อนอดีตกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่มีเดโก้อากาตาร่าเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูคอยดู โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ